นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะ อ่าแผ่นดินไหวนะคะ สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวหลักๆเลยนะคะ เกิดจากสองกรณี กรณี คือเกิดจากธรรมชาติ อ่าธรรมชาตินะคะ คือ หนึ่งที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ เกิดจากแผ่นเปลือกโลกของเรานี่เป็นไง เกิดการเคลื่อนที่ เนื่องจากสิ่งที่อยู่ใต้พื้นโลกค่ะ ที่เราเรียกว่าแมกมา แมกมาก็คือ หินที่มันหนืดหรือว่าหินที่มีความร้อนมากเนี่ยค่ะ เมื่อหินข้างล่างพื้นโลกเนี่ยมีความร้อนมากทำให้พื้นโลกของเราเนี่ยค่ะ เกิดการเคลื่อนที่ แผ่นดินก็เลยเป็นยังไง เป็นยังไงคะ ไหวขึ้นมานะคะ กรณีที่สองที่เกิดจากธรรมชาติ ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง แผ่นดินไหวเกิดจากลมพัดได้ไหม ไม่ได้นะคะ กรณีที่สองเกิดจากการระเบิดของของอะไรใครทราบบ้าง ภูอะไรคะ อ่าการระเบิดของภูเขาไฟ ก็ส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวได้เหมือนกัน นะคะ ธรรมชาติเกิดสองสาเหตุหลักหนึ่งคือ อะไรที่อยู่ใต้พื้นโลก อ่าแมกมามีความร้อนมากเกินไป แผ่นเปลือกโลกด้านบนก็เลยเกิดการเคลื่อนที่ กรณีที่สองค่ะ อะไรระเบิด อ่าภูเขาไฟระเบิดส่งผลให้เกิด แผ่นดินไหว นั่นคือเกิดจากธรรมชาติ ตัวที่สองเกิดจากมนุษย์ อ้าวเราทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ยังไง มนุษย์ เกิดการระเบิดนะคะ ไปวางระเบิด ระเบิดที่เขาเรียกว่าระเบิดปรมาณูนะคะ ระเบิดปรมาณูเนี่ยระเบิดอะไร ระเบิดภูเขาเพื่อนำมาทำเป็น เหมืองแร่ เพื่อมาทำนำมาทำเป็น อ่างเก็บน้ำ ถ้าระเบิดมีความรุนแรงมาก ก็จะทำให้เกิดแผ่น ดินไหวได้เหมือนกัน โอเคไหมคะ อ่ะดังนั้นนะคะ กรณีที่เกิดจากธรรมชาติ เราก็ต้องเตรียมตัวรับมือ
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวทีนี้การเตรียมตัวเดี๋ยวครูจะคุยให้ฟังวันนี้
อ่าเดี๋ยว
วันนี้สรุปสั้นๆนะครับ
พบกับ